สวัสดีครับผมหมากปริญครับผมวันนี้เราจะมา two minutes with หมากปริญครับ <laughs> อันแรกมาก็ยากแล้ว
ละลายเท่เลยเหรอทำไงวะ
หมากปริญครับ แค่นี้แหละ ผมชอบแต่งตัวง่ายๆครับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบครับชุดนี้คือพร้อมไปไหนทุกที่ได้หมด โหถ้าสามวันนี้ผม หาที่เที่ยวแล้วล่ะผมชอบเข้าป่าผมชอบขับรถ ครับผม ตอนนี้น่าจะเป็นเน็ตไอดอลครับผม ไม่ไม่ตอนนี้น่าจะเป็นแบบเออ เออน่าจะทำรายการถ่ายสารคดีท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คุณฉัตรชัยเปล่งพานิชครับผม อยู่ในกองสนิทกับใครมากที่สุด คุณฉัตรชัยเปล่งพานิชครับผม ส่วนใหญ่ก็เราก็จะแยกย้ายกัน อออยู่กับบทนะแยกย้ายทำสมาธิของตัวเองอยู่กับบทของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพอเรียกเข้าฉากปุ๊บเราก็พร้อมทันทีที่จะแบบเออไปเป็นตัวละครนั้นๆครับ ทำไงวะ หนึ่ง
สอง สาม
พูดถึงละครเรื่องนี้นะครับก็อยากจะขอให้พี่ๆน้องๆนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมก็ฝากดูละครเรื่องนี้ของผมด้วยนะครับละครเรื่องเกมล่าทรชนนะครับก็อาจจะไม่ใช่ละครแนวตบจูบหรือว่าแนวแย่งสามีแย่ง ชาวบ้านเขานะครับก็เป็นละครบู๊อีกเรื่องหนึ่งที่ มี อะไรให้น่าค้นหาแล้วก็ติดตามนะครับฝากด้วยครับ